อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพามาส้มหนางานเหมา17,000 บาทของเรานะครับกลับมาเก็บงานเก็บการไว้ที่เรียบร้อยนะครับ ว่าสิเฮ็ด มือเครื่องพี่น้องซัดใส่สองมือน้อยๆนะครับเพราะว่ามือที่สองรถฟอร์ดเฮาแป๊บน้ำมันแตกนะครับ ก็เลยกลับมาเก็บมื้อนี้มาเก็บหน้าให้ใหญ่ให้ยาวนะครับพอดีไอ้ทรายทั้ง ดอนมดแดงนะครับเพิ่นมาเล่นน้ำกับ มี FC ทั้งเขมราฐมาครับเมื่อเช้านี่เขามาหาก็จอดคุยจอดท้ายถ้ำกันเนี่ย ก็เลยมาแล้วง่ายครับ เดี๋ยวเพิ่นขับรถอยู่นะครับผม เราก็เซียนฟอร์ดเก่าครับขับ6402เผาครับรถ6,010เผาเดี๋ยวมาก่อนนะครับเราก็มาเล่นแล้วก็เลยให้เราลองเมืองครับว่าผ่านวอนะครับรถคันใหม่ เราก็เป็นอ้ายไอ้แม่นนะครับแม่นที่เคยมาขับรถอัดเฟืองน้ำผมนะครับอยู่ดอนมดแดง ไปก็เลยเที่ยวมาเล่นน้ำปีละสี่ห้าเทื่อคนนะพี่น้อง ได้เราก็ได้เนี่ยเอามาตอนนะครับเอ็มลอยกาแฟครบมือเลยโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ไล่เก็บงานในเหรียญหัวถานะครับผมก็สิอัดดินลงไปอีกรอบนึง ไล่ดินลงไปใส่หมองมันต่ำอีกรอบนึงนะครับหลังจากเขาจับมาลงระดับแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนเก็บงานผมก็สิถ่ายมุมคนขับให้เมืองนะครับแล้วก็ สิพาไปชมงานนะครับผลงานการแสดงกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มีกำลังใจคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ตอนนั้นเป็นทางลงหน้านะครับคู่กัน หน้ามันโตนกันหลายพี่น้อง เอาก็เห็นเป็นทางกันเลยครับทางเขามาเอาขอกเฟื่องมันครับแต่ก่อนบ่มีซาวใหม่นะครับ อ่ะเป็นรับชมรับฟังกันเมืองครับพี่น้อง ฝีมือรับอาจารย์พี่น้องเลี้ยงใบมีดเที่ยงกิ๊บเลยครับอ้ายเรา แน่นอนครับเก็บงานคนละเครื่องให้ครับกับอ้ายเรา สร้างเรียบนางเมืองซะก่อน <laughs> แน่นอนอะไรครับ ความใจเย็นนี่ มาอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่งนะครับป้าสอ แน่นอนอะไรครับ นี่แหละครับเพื่อนรับปรมาจารย์นะครับเบาๆเอ็ดไปเรื่อยนะครับผมไม่ค่อยเกี่ยวออกมานะครับดินน้ำแจน้ำมุม นะอายแล้วลงนะครับ เสียนฟอร์ดเรา ทางอำเภอ ดอนมดแดงครับมาเหรียญน้ำปีละสี่หาเทื่อมพี่น้อง กำลังไล่เก็บงานครับเรือสองสามของเอามุมคนขับมาหันกล้องก็มาถ่ายให้ ไปถือปุ่มปิดเครื่อง เอาเดี๋ยวจะถ่ายใหม่อีกพี่น้อง อ้าว เก็บพร้อมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง หน้างาน17,000 บาทของเฮานะครับ หน้า ประมาณ5 ไร่นะครับเฮ็ดเป็น3ไร่นะครับใหญ่ๆเลยครับไร่นี่ใหญ่กว่าหมู่ครับ สร้างเรียบกำลังหัดเก็บงานครับ โอ้ฝีมือเพิ่นก็บ่ธรรมดาตัวพี่น้องว่านี่มาขับฟอร์ดคือขนาดครับเมืองที่ละพี่น้อง เก็บงานคนละเครื่องให้ครับ ผมก็บ่เก็บบ่เครื่องหรอกผมเก็บส่วนทั้งนี้ฝ่ายเดียวครับผมก็ให้เพิ่น เก็บฟังทั้งผลหลายกว่าหมู่นะครับเพราะว่าก็ ลอง ให้เพิ่นเก็บไปนำนะครับเห็นเขาใหม่เขามือเพิ่นไปนำ เอ้ยฝีมือขนาด นี่ครับตอนจับระดับแจนี่อยากต่ำจักหน่อยนะครับผมก็ พอดีไล่เก็บงานอวยมาทางนี้ก็เอาเลยครับ เอ้ยต้องมาเฮ็ดคือแต่นอกบ้านอุ้ยใบมีดบ่มีสักจักเม็ดครับ ผ่านบ่พี่น้อง นี่ อาการเดินบ่เรียบก็ เริ่มหายไปแน่แล้วครับเอาหัวสีดไปเช็ค เฮ้ยบ่มีเส้นมีหยังเลยพี่น้องแน่นอนหลายครับห้อยหลอกก็บ่มีบานนี้ <laughs> ปัจจุบันหย่องในทีมงานเจ้าของนะพี่น้องติชมได้ครับ ตอนผมมาขึ้นมาบ้านทางนะครับ นี่ครับถนนลงหน้า เขาไปหาขอกเฟื่องนะครับมันก็เสียงมีงออยู่หันน้อยนึงนะครับผมเพราะว่าตามห้อยเก่ามัน นี่ครับหน้างานของเขา เงินเพิ่นกระจายแต่มือแรกนะพี่น้องยังว่ามันนานแล้วเลยนะครับขี่ขานเฮ็ดทงนี่ก็เฮ็ดอยู่ติดหมู่บ้านนะครับผม หมู่บ้านมันค้ามหน่อยนะครับ เจ้าที่เคยมา โอ้บ้านที่เคยมาแห่กองเหย้าคู่ปีนะครับเป็น ขาประจำกองเหย้าผมสู่ปีนะครับผม แล้วจะพายางไปเมืองสร้างเรียบเก็บงานพี่น้อง สองไห้นี่ผมเก็บเองนะครับเพราะว่าหมู่ก้อนนี่รถฟอร์ดแป๊บน้ำมันสูบหนึ่งแตกนะครับ นี่ก็เป็นสโลปโค้งเล็กน้อยครับ นี่ทางก็เป็นทางเส้นเก่าครับแค่เสือมออกมาให้มันกว้างกว่าเก่า ซื่อๆนะครับ ไปยางไปเมืองเพิ่นไกลๆเมืองพี่น้อง โอ้ยย้อนแสงแห้งเลยพี่น้องแดดย่ามบ่ายครับบ่ายสองบ่ายสาม เอ้ยสุดจัด เอาไปวัดไปว่าได้แล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ฝาก แนวทางฝากคอมเมนต์นะครับ ฝีมือเพิ่นพัฒนาขึ้นมาเนี่ยบ่ เออ ผมมันเก็บงามกว่าผมอีกว่าพี่น้อง <laughs> รถผมมีแต่เส้นมันเขาปุ่น นี่ไฟทางนั้นผมเก็บเองครับ มานั่นใบมีดไหมครับสักจึกสักจึกเลยรถผมนี่ รถฟอร์ดนี่สิถอยตรงนี่ยากนิดจักหน่อยครับเพราะว่า พวงมาลัยมันสั่นมันหลวมเนาะพี่น้อง ธรรมดานะครับ ฝีมือฝีมือ เยี่ยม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  เอื้อนรอบเอื้อนรอบ นิ่งดีขนาดวะ ล่มก็ล่มบานนี่ นี่ครับกล่องที่เขาจับมารับก็อยู่นี่ ขาหน้าสิหาบเขาก็บ่จำเป็นต้องไปจับหลายรอบนะครับรอบเดียวก็หัวไปหูมองต่ำมองสูงกับเสลียดินใส่เลยนะครับผม ตามงบประมาณนะครับ ที่เพิ่นว่าจ้าง เก็บงานงามกูคู่บตาเก้าหาเพิ่นว่านี่ หาบบ่หาบต้องงามไปก่อนพี่น้องนวลอุบฮุบเลยครับ ใส่ความใจเย็น ซะก่อนช่วงแรกๆข้างแนวนี่ละ เขาเมื่อนะพ่ออยากขายได้บาทนี่ เริ่มเขาใหม่เขาเมื่อละ ใบมีดนี่ส่งคือกันกับไอ้หนุ่มมีดแดงเลยพี่น้อง ใบมีด ม้วนดินดีแห้งครับเห็นป่ะครับออกงานสองงานใสติ้งเลยครับ ว่ายังเสียมาอีกอยู่บนคู่บ่า พอละทั้งนี้เก็บแล้วเนาะ โอ้เนี่ยมันจะใบมีดมาเนี่ยมือคนเลย เอางั้นน้ำใจเพื่อนครับ ขอบพระคุณผู้ว่าจ้างว่าการว่างานนะครับผม ที่มีหยังมาเอิ่นใส่ในนามปอนรถไถนะครับ เขตบรรดาแถวอำเภอลาสโกกรับงานทัวร์นะครับผมไม่ว่าแต่สิเป็นทั้ง เบอร์โทรศัพท์หรือว่าทั้ง YouTube ทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับรับเบิดครับ มีงานมีการติดต่อมาได้นะครับผม ปรับให้ปรับหน้าคุณที่ถมสะนะครับ เบอร์โทร 0935058088 นะครับผม ของไหนพอดีบางงานตีได้ครับงานเมา เอาจนพอใจนะครับจังเศร้า ไปพบพอกันมาอีพี่นาพี่น้องแล้วสิพาไปลงหนางานใหม่นะครับบัดนี้ หนางานนี้เฮาก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ